แกล้งเกินไป อย่าแกล้งกันเลยขอร้องนะ ถ้าถ้าถ้าเธอปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว ฉันจะสัญญาว่าฉันจะบนพระพระพ่อมาลี ไม่ไม่นะ ไม่ไม่ ไม่ตอนนะผมผมคิดแล้วภาพผมเปิดอันเนี้ยมันผมตอนนี้ผมตายเอ้ยผมไม่ได้โยนเกมนะแต่มันผมต้องเปิดเพลงนะเพลงนี้นะโม ตะสะภะคะวะโต เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อเขาจะมามาฆ่าฉันบ้าง แล้วพี่เอาแข็งเลย มาอีกแล้วเหรอแบทแมนอ่ะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันแบทแมนไอ้ไอ้แบทแมนบ้าไป ไม่ไม่อยากให้ฉันจะดูแลนายตลอดชีวิตอุ้ย มันเปิดบทสวดฮะออกไป เห็นไหมเห็นไหมมันเปิดบทสวดไล่ข้างข่าวได้วะ มันเกิดอะไรขึ้น รู้สึกถึงบุญ มันมีคนรังแกไงแล้วแบบเราเราต้องเปิดบทสวดนี้เพื่อแบบไม่ให้เขารังแกม่อนไง แล้วคนนั้นเราคนเราเราเราฆ่ามอนไม่ได้ หรือว่าเอ้ยโอ้โอ้ผมรู้สึกแบบผมโอ้ไม่กี่คนป้องกันมันเต็มเลย รู้สึกดีอ่ะ โอ้ my god ฉันว่าฉันจริงจังแล้วนะ จะเปิดจนจบเลยไหมคะต้องต้องเปิดจนจบเลยฮะเปิดจนจบเลยฮะให้แบบเราต้องรอดจาก สมรภูมินี้ฮะ เนี่ยคุณม่อนทุกคนมากันคุณม่อนเอาไว้ มันมันปิดน้ำโมกันใช่ใช่ตอนนี้เราได้บุญแล้วใช่ไหมนะคุณทัศกิจานมาได้บุญแล้วคือตอนนี้เราแบบมันไม่มีใครทำร้ายม่อนได้แล้วเราได้บุญแล้วไง ใช่เราได้บุญแล้ว
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆。あ、あー。